ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปที่สกายวอล์นะครับผู้หญ่นะครับแบนเลยครับสองขันแลรับมีขันเดียวบุบถด้เยต่แบบครับต่แบบผ่านงข้าไป็นพันดาได้ไหม รับครับเข้าขนด้ออ้าวลักนแล้วน่คันตไ้เลยอไนนมยี้เราก็มาถึงจุดที่มีพระองค์ใหญ่แล้วก็สกายวอล์กแล้วนะครับ อยากนั่งค่ะคุใส่ไม่ได้หรอนั่ะะช่วยหน่อยได้ไหมค่ะ เพีงใดแค่นั้นไม่งพีงใม่พี่งใไหน่อครับนะนี่ี่อยากเด้อย่านี้ลยไ้อเห็นไหมไม่เ็นไรเลยดูนี่ต่อนี่ไงเขาไม่ดออกได้เห็นไหมแค่นี้เองดูน้องตัวเนี่ยเห็นไหม

เดี๋ยวถายให้ก่อนเดี๋ย้ยนะายเนดี่ยวันนะขเเอาเลยด้านปลัมมีมือกล่องมาตุ้งเออนี่นี่นอ่ม่งหนีได้หมไปตรงกลางเลยอรมเอยู่ตรงกลางเลยอีเลียนไปยืนจมกับเลยไปตงนี้เลยเ